สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนหัวใจสายสล็อตทุกคนกันด้วยนะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ช่องของนายหัว ก่อนอื่นเลยนะนายหัวขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องใหม่ช่องนี้ของนายหัวกันด้วย ใครที่ยังไม่กดฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูในกลุ่ม Lucky Time กันเลยครับ ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคและวิธีการเล่นนะใครเล่นเกมไหนช่วงเวลาไหนแล้วมันแตก โคตรเยอะเลยนะก็มาแจ้งกันในกลุ่มนี้อุ้ยแมวมาดีว่ะอุ้ย 5,800 มาจองมาจองอุ้ยแปลก นะผีเข้ามา โอ้โหแล้วที่สำคัญนี่ครับ ในกลุ่ม Lucky Time นะมีการแจ้งเกมด้วยนะรอบนี้เป็นรอบของเฮียหมีนะ มีอุ้ยแจ้งมาหลายเกมเลยครับที่สำคัญมีนี่ด้วยนี่ด้วยนี่มา เราแวะไปเล่นสาวถ้ำดีกว่า มาครับใครสนใจนะอยากเข้ากลุ่มคอมเมนต์แรกใต้คลิปในหัวปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยที่สำคัญนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไปดูกันในเกมเลยครับไปเลย ทุนแค่300ก็พอ เอาซับเบ็ดสี่พอ ทุนน้อยนะ ทุนน้อย ต้องเล่นเบ็ดต่ำๆนะเพื่อน อย่าห้าวอย่าห้าว ปั่นไปก่อนดูลายคำนวณไปก่อนนะเพื่อน เกมเป็นธรรมดานะมีสลับทั้งจ่ายและไม่จ่ายนะช่วงแรกๆแต่เวลาเราดูเนี่ย เราดูจำนวน เงินที่มันลดลงไปกับ อัตราการปั่นของเรานะ ว่ามันหายไปเท่าไหร่มันสมดุลกันไหม ถ้ามันไม่จ่ายเลยเนี่ยเงินเราก็จะหายไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันมีจ่ายบ้างอยู่บ้างเป็นธรรมดานะ ก็สลับกันไป แล้วก็ที่สำคัญดูหน้าลายของเกมครับตัวอักษรสัญลักษณ์ต่างๆถ้าหน้าลายคล้ายๆกันขอให้ไม่มีคำนวณก็ถือว่าสวยๆแบบนี้ scatter มา3ตัวเนี่ย โอกาสจะได้ลุ้นเข้าฟรีมันก็มี ยิ่งเห็นบ่อยๆเนี่ยยิ่งเห็น3ตัวบ่อยๆเนี่ย โอกาสที่จะเข้าฟรีมันก็จะถี่ขึ้นเรื่อยๆถ้าถามในหัวนะว่า มันจะเข้าเมื่อไหร่ อันนี้ไม่รู้จริงๆ <laughs> ในหัวไม่รู้จริงๆ ในหัวลองขยับเบ็ดไปเรื่อยๆนะ ลองดูนะว่าเบ็ดไหนจะจ่ายดี ถ้าโผล่ scatter โผล่มาตัว2ตัวเนี่ยเป็นปกติมากๆนะ โอ้โห ไป bet 10อุ้ยขยับแล้วถูกจังหวะครับเพื่อนโอ้โห ขยับ bet 10ปุ๊บแตกปั๊บ740 บาท โอ้โหเหลือ100 บาทสุดท้ายแล้ว หน้าม่วงก็มา ลูกเจไหลต่อเพื่อน หน้าทองไหม โอ้โห ใจวายด้วยโอ้ยเรียบร้อยหน้าทองโอ้ยลุ้นเข้าฟรีด้วยเพื่อน โอ้โหเข้าฟรี ยังไหลอยู่ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อน โอ้โหขยับ ถูกจังหวะว่ะ โอ้ขยับปุ๊บเข้าปั๊บ มาเต็มกระดาน โอ้โห ไหลยาวแบบนี้ไหลยาว ไหลยาวๆเพื่อน โอ้โหหน้าเขียว ไหลต่อไหม อีก60ครับเพื่อน ยังไงต่อ โอ้โหหน้าน้ำเงิน ยังไงต่อเพื่อน ยังไงดี มีอีกไหมโอ้โหเงียบแล้ว จบเลยครับแบบนี้432 บาท โอ้โหของฟรีครับ โอ้โห ยิงเลิกได้แล้วนะ เพราะมันกำไรแล้วครับเพื่อน ดู มันยังคำนวณไม่เลิก ยังมีอยู่อีก ไหลต่อไหม ดูดิ ดูดิเพื่อน ตัวแพงด้วย โอ้โหมีวายมาอีก ลูกเคไหลต่อ โอ้โห ดู ไม่คำนวณโคตรดีพอขยับเบ็ด10ครับ โอ้โหเบ็ด10เนี่ยรู้เรื่องเลย แล้วยังไงต่อ โอ้โหหน้าเขียว ตัวเขียวอะตัวเขียวไม่ใช่เดอะฮักนะ โอ้โหดู scatter มา3ตัวอีกแล้ว แล้วเคไหลต่อ โอ้โห ไหลต่อไหมไม่มีว่ะ ลูกเอเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย เข้าฟรีอีกแล้วอ่ะ โอ้โห แจมเลยแบบนี้จัดหนักๆไปเลยเพื่อน ขอหนักๆเลยเพื่อน ยังไงต่อเพื่อน อย่างเงี้ยเพื่อน โอ้โหมาเต็มกระดาน แล้วยังไงต่อมีอีกไหม โอ้โห อีก300 บาท โอ้ยแตกยับยับเลยอะแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ400 บาท โอ้โห โอ้โหจบเลยแบบนี้จบเลยครับ เลิกได้เลย นายหัวบอกเลยเลิกได้เลยแบบนี้ โอ้โห แต่ขนาดนี้เลิกเถอะ นะขอบคุณลัคกี้ไทม์ด้วยนะ โอ้โหเห็นไหมเล่นทุนน้อยนะไม่ต้องรีบร้อน นายหัวขยับถูกจังหวะเท่านั้นเองโอ้โห ขยับปุ๊บเข้าปั๊บแตกปั๊บเลยโอ้โหสุดสุดจริงๆอ่ะถ้าใครอยากรู้ช่วงเวลาดีๆอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ นายหัวปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยที่สำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของนายหัวด้วย โอ้โหไปแล้ววันนี้กำไรเห็น bye bye จุ๊บจุ๊บ